สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้ก็จะพารับชมนะครับสีดำที่แต่งออกมาหล่อๆแบบคันนี้เลยนะครับสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ Next Gen Sport นะครับ Ranger Sport ของเรานั่นเองนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้านี้นะครับชุดหน้าของตัว Victor นะครับแล้วก็กระจังหน้าเป็น Victor ตัว Gen สองนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าแต่งออกมาแล้วรถ Ford เราก็ดูหรูหราขึ้นนะครับแล้วก็ดูเท่ขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญด้านหน้านี่ก็ดูบึกบึนขึ้นด้วยนะครับตามสไตล์ของตัวชุดแต่งของ Victor นะครับเดี๋ยวอันพานะครับพารับชมแล้วก็แนะนำนะครับว่ารถ Ford คันนี้ของเรานะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็เจ้า Ranger Sport สี่ ประตูนะครับตอนนี้มีอะไรกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนะครับราคาตัวรถแล้วก็รุ่นย่อยของเขานะ เริ่มจากในส่วนของโปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับรุ่น Ranger Sport มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าด้วยนะครับดาวเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่ง สี่สิบแปด งวดได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้ว หรือแบบที่ สอง อันมีโปรโมชั่นนะครับฟรีชุดแต่งจัดเต็มให้รอบคันเลยนะครับหรือแบบที่ สาม มีส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาทนะครับอยากได้แบบไหนเพียงแค่โทรเข้ามาหาอันเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า แปด ห้า นะครับอันจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าและก็พร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันเลยนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับเราใส่ชุดหน้านะครับที่เป็นชุดหน้าของตัว Victor Gen สอง นะครับตัวนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับตกแต่งออกมาแล้วก็ดูหล่อมากๆเลยนะครับก็จะมีตัวนะครับคำว่าโลโก้ของตัว Victor นะครับด้านบนก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับที่เป็นไฟสีส้ม สาม จุดนะครับตัวนี้เดี๋ยวอันเปิดในส่วนของตัวไฟให้ลูกค้าดูนะครับว่า เราติดออกมาแล้วนะครับไฟมันหน้าตาจะเป็นแบบลักษณะประมาณไหน อ่านี่ครับสำหรับตัวไฟไฟสิวของเขาไฟ แอล อี ดี ของเขาด้านบนนะครับ นี่ครับตัวไฟของเขาจุดต่อมาเลยไฟหน้าที่เป็นตัวเอกลักษณ์ของตัวอ่า Victor นะครับก็จะเป็นไฟที่เป็นบล็อกกลมๆสี่เหลี่ยมนะครับคู่ละสองนะครับฝั่งนู้นก็สองนะครับขวาสองซ้ายสองนะครับตัวนี้ก็ติดออกมาแล้วก็ทำให้ตัวรถของเราก็ดูโดดเด่นขึ้นด้วยมาพร้อมกับตัวโคมเดิมของตัวเรานะครับตัวรถเราเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็นตัวไฟแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับพร้อมกับเส้น Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่เป็นรูป C-Clamp เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลยนะครับไฟของ Ford เรานะครับก็ได้ในเรื่องของการส่องสว่างที่ดีมากๆแล้วก็ไม่แยงตาสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับมาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับพร้อมกับตัวนี้นะครับชุดแต่งที่เป็นตัวของชุด Raptor นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันชนด้านหน้าเราครอบทับนะครับสำหรับชุดกันชนหน้าเดิมนะครับตัวนี้ก็จะมีการทำสีที่เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดกับสีนะครับที่ออกเป็นสีเทานะครับตัวนี้นะครับอ่าชุดหน้าแต่งออกมาแล้วก็ดูหล่อลงตัวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวอันพารับชมในส่วนของจุดต่อมาเลยนะครับในส่วนของแก้มด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยเราก็จะมีติดคิ้วล้อที่เป็นทรงตัวของตัว Victor นะครับตัวเขาสไตล์ของคิ้วล้อก็จะไม่เหมือนกับตัวทรง Raptor แล้วก็ตัวแบบตัวหมุดนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับก็จะเป็นแบบทรงมนๆแล้วก็มีเหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็สวยงามแล้วก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับมีตาของตัว Victor ด้วยสำหรับล้อแม็กนะครับคันนี้ล้อแม็กเดิมของรุ่นสปอร์ตนะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วคันนี้เราเอาล้อแม็กนะครับที่เป็นพี่ใหญ่อีกหนึ่งรุ่นของเรานะครับ Ranger Stormtrak นะครับที่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วเอามาใส่นะครับตัวนี้ก็เอามาใส่แล้วก็ไม่ต้อง adapt หรือทำอะไรเลยนะครับสามารถใส่ได้ตรงรุ่นเลยไม่ต้องแปลงอะไรเพิ่มและที่สำคัญการใช้งานการเลี้ยวเนี่ยไม่ติดในส่วนของบังโคลนหน้าซุ้มหน้าด้วยนะครับสเปคยางตัวนี้อยู่ที่สอง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับมาพร้อมกับรถปัจจุบันเนี่ยจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับติดออกมาแล้วก็ลงตัวมากๆเลยตัวลายของเขาก็จะเป็นลายรมดำแล้วก็จะมีคลิปก้านอันหนึงที่เป็นสีแดงนะครับตัวนี้ช่วงล่างของตัวรุ่นสปอร์ตของเราก็จะเป็นแบบ monotube มาให้แล้วได้ความนุ่มนวลที่ดีกว่ามากๆด้วยนะครับ แก้มด้านข้างบอกว่าเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับเป็นอะคริลิกแบบสีดำนะครับตัวนี้ กระจกด้านข้างก็จะเป็นสีกาไฟ ปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บแบบไฟฟ้าด้วยมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวมาให้นะครับคันนี้เรารอติดตั้งในส่วนของติดฟิล์มรอบคันนะครับบันไดเดิมๆจากโรงงานเลยตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ด้วยนะครับเวลาเราจะปีนขึ้นดูล้างรถนะครับบนหลังคาเราก็สามารถปีนได้นะครับหรือช่วยทำให้เวลาเราก้าวลงจากรถเนี่ยนะครับเราก็จะมีบันไดขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับเพื่อที่ว่าทำให้เราก้าวลงจากตัวรถได้นะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องเขย่งลงนะครับ เบ้ามือจับเป็นแบบ smart keyless ให้แล้วนะครับล็อกรถคลายล็อกรถที่ตรงบริเวณเบ้ามือจับนะครับภายในเนี่ยปุ่มสัมผัสนะครับพื้นผิวสัมผัสเนี่ยก็เป็นแบบกันความร้อนให้ด้วยแล้วก็กระชับมือให้ด้วยนะครับ อ่าฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้เติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด ฝาถังถังน้ำมันจุ แปดสิบ ลิตรนะครับแล้วก็ตัวขอบ liner นะครับรอบด้านเนี่ยเราก็จะมีมาให้ทั้งสามด้านมีตัวแผ่นเพจที่แกะออกแล้วก็จะมีรูน็อตเพื่อเอาไว้รองรับในส่วนของการใช้งานติดตั้ง roll bar ต่างๆนะครับ roll bar เหล็กทรงต่างๆนะครับไม่ต้องเจาะตัว liner เราแต่อย่างใดบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ กันชนท้ายเราก็มีมาให้นะครับตัวนี้กันชนท้ายก็จะเป็นสีออกกาไฟนะครับสีออกเทามีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ โลโก้ Ford มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว ไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็อะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะครับตัวนี้ถ้าเป็นตัวสี่คูณสี่ก็จะมีคำว่าสี่คูณสี่ติดอะคริลิกอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับที่ทาง Ford แจ้งมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวบวกแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจ B เพิ่งมีจัดจำหน่ายเพิ่มเติมมาซึ่งล็อตแรกได้รับความนิยมมากๆเลยจนผลิตไม่ทันแล้วก็ Ford ยกเลิกผลิตไปนะครับตอนนี้ก็มีมาให้จับจองแล้วด้วยนะครับเพิ่มแพ็กเกจ ห้าหมื่น บาทได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้เบรกมือไฟฟ้าเข้ามาให้นะครับเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันดีกว่านะครับรุ่นสปอร์ตก็จะเหนือกว่าตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับก็จะมีในส่วนของเบาะหนังที่เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานมาให้แล้วนะครับตัวนี้เบาะคู่หน้าก็ปรับได้หก หกทิศทางนะครับตัวเบาะหนังมีปั๊มคำว่าสปอร์ตนะครับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมปุ่ม multifunction ให้ตัวสตาร์ทนี่เป็นแบบ push start ให้แล้วนะครับไฟหน้ามีออโต้ให้เหมือนกันนะครับตัวนี้อ่า หน้าจอ เรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลหน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วนะครับพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด รุ่นนี้นะครับก็จะมีแท่นชาร์จแบบไร้สายมาให้แล้วนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ภายในของตัวสปอร์ตเดี๋ยวอันพารับชมในส่วนของตัวตอนหลังของกระบะกันดีกว่านะครับอ่าฝั่งผู้โดยสารนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเบาะที่เป็นเบาะหนังมาให้แล้วแอร์ตอนหลังนะครับช่องปลั๊กไฟหนึ่งช่องนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว ISOFIX นะครับเพื่อเอาไว้รองรับในส่วนของคาร์ซีทนะครับถุงลมนิรภัย หก จุดคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยนะครับเรียกว่าครบครันเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ สี่ ประตูไว้ใช้งานนะครับหรือไว้ใช้ในครอบครัวนะครับแนวทางการตกแต่งชุด Victor นะครับตัวนี้ก็เรียกว่าลงตัวมากๆเลยนะครับถ้าอยากได้การตกแต่งแบบนี้หรือแบบไหนนะครับเพียงแค่โทรหาอันได้เลยนะครับอันจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าพร้อมโปรโมชั่นที่ดีที่สุดด้วยสำหรับคลิปนี้อันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ